MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยเอาคลิปสั้นๆ ห้า นาทีไป render เนี่ยนะครับจะใช้เวลาไปทั้งสิ้น หก นาที สิบเจ็ด วิ ซึ่งแตกต่างจาก realme Book อยู่แค่ประมาณแบบ สาม วิ สี่ วิ อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับดังนั้นเวลาในการตัดต่อคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยเท่าๆกันเลย
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจำลองการสอนออนไลน์ หรือว่าเผื่อใครอยากจะเอาไปใช้ในเรื่องของการสตรีมมิ่งนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้ในการทำอะไรก็ตามแต่ประชุมผ่านซูมนู่นนี่นั่น blah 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 นะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิว notebook จากทางฝั่งแบรนด์ realme นะครับชื่อรุ่นว่า realme Book อ่าน realme Book เฉยๆก็ได้นะครับในวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยนะครับก็มีทั้งหมด สอง รุ่น รุ่นที่เป็น Intel Core ไอ สาม กับรุ่นที่เป็น Intel Core ไอ ห้า ซึ่งผมได้มาเนี่ยเป็นรุ่น Intel Core ไอ ห้า นะครับก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะในบ้านเราเนี่ยเอาเข้ามาแค่รุ่น RAM แปด นะครับไม่ได้มีรุ่น RAM สิบหก มาให้ซึ่งผมเสียดายแต่ว่าตัวรุ่น Core ไอ สาม ที่เปิดมาด้วยราคาที่ถูกมากๆเนี่ยนะครับ สองหมื่น กว่าบาทเนี้ยอันนี้คือโอเคมากนะครับเมื่อเทียบกับสเปคที่คุณได้แล้วก็ตัวรุ่น Intel Core ไอ ห้า ครับเปิดมาด้วยราคา สองหมื่น ปลายๆนะครับหลายๆท่านก็แบบเอ้ยมันแพงจังเลยอ่ะโหไปซื้อ Mac Air เอ็ม วัน ดีกว่านะอะไรเงี้ยผมเนี่ยมี MacBook Air เอ็ม วัน อยู่แล้วนะครับในการทดสอบในคลิปนี้นะผมเทียบกับ MacBook Air เอ็ม วัน ให้ได้ดูด้วยผมบอกได้เลยว่าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ MacBook Air เอ็ม วัน แพ้ <laughs> ผมไปทดสอบมาเนี่ยอะไรดีผมบอกดีอะไรไม่ดีผมบอกไม่ดีนะครับชัดเจนตรงไปตรงมาเหมือนเดิมไม่มีการแบบไอ้ช่วยองช่วยอวยไม่มีนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่เขาเคลมมาเนี่ยนะครับจริงอย่างที่เขาโม้นะครับหลายๆอย่างที่เขาเคลมมาผมไปทดสอบผมได้น้อยกว่าที่เขาบอกมาอ่าเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันใครที่กำลังสนใจ notebook ไว้ใช้ในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับไว้ใช้ในการทำงานสอนหนังสือออนไลน์หรือว่าอะไรเงี้ยลองดูรุ่นนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจก็ได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแล็ปท็อปรุ่นนี้ไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมตัวนี้เหมาะสำหรับการทำงานนะครับ Word Excel หรือว่าเรียนออนไลน์ต้องการแบตอึดๆต้องการดูหนังยาวๆนะครับไปไหนมาไหนคล่องตัวด้วยน้ำหนักที่แบบโลหน่อยๆอะไรเงี้ยก็มาลองดูรุ่นนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูดีไซน์แล้วก็น้ำหนักน้องเขานิดนึงจุดเด่นของ realme Book ก็คืออยู่ที่ดีไซน์แล้วก็สเปคนี่แหละดีไซน์ของเขาเนี่ยถ้าเทียบกับราคานี้นะครับผมว่ากินขาดหลายๆแบรนด์มากๆนะครับอันดับแรกคือเรื่องของความบางครับน้ำหนักที่เขา cost มาให้รวมถึงวัสดุที่เขาใช้อะครับตัวเครื่องทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับแต่ว่ายังมีความแข็งแรงอยู่นะซึ่งเรทราคานี้นะครับหลายๆรุ่นก็ยังเป็นพลาสติกอยู่น้ำหนักของแล็ปท็อปรุ่นนี้นะครับน้ำหนักเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า กิโลกรัมนะครับในรุ่นน่าจะเป็นรุ่น Intel Core ไอ สาม นะถ้าเกิดเป็นรุ่น Intel Core ไอ ห้า ก็เพิ่มขึ้นมาไม่กี่กรัมน้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากนะสำหรับ notebook ที่เป็น Ultrabook แบบนี้เนี่ยใกล้เคียงกันเลยกับ MacBook Air เอ็ม วัน มากๆนะครับในเรื่องของน้ำหนักความหนาเนี่ยอย่าเรียกว่าความหนาดีกว่าเรียกว่าบางดีกว่าครับคุณดูความบางครับคือถ้าว่าผมเอามือถือผมมาเทียบเงี้ยมือถือผมหนากว่านี้แน่นอนอ่ะคือมันบางมากบางจนคิดว่าเฮ้ยมันมีพัดลมปะวะเพราะว่าความบางระดับเนี้ยถ้าเกิดคุณไปเทียบกับพวก MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ MacBook Air เอ็ม วัน มันไม่มีพัดลมใช่ปะมันก็เลยทำให้ตัวมันบางมากๆได้แต่ว่าแล็ปท็อปรุ่นนี้ครับมีพัดลมคู่มาให้ด้วยนะไม่ได้มีตัวเดียวนะครับมีคู่มาให้พร้อมกับ heat ปง heat pipe อะไรของเขาคือแบบโอ้โห ใส่มาได้ยังไงอ่ะงานประกอบดีไซน์มันสวยมากแล้วสีที่ผมได้มาเป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับเขามีสองสีนะสี grey แล้วก็สี blue นะครับแล้วก็ตรงตุ่มยางข้างหลังอะไรเงี้ยเขามีมาให้นะครับเอาไว้เวลาแบบเวลาเราวางไว้ทำงานใช่ปะมันก็จะได้ไม่ทะเลถลายไปนะครับแล้วก็ช่วยยกตัวเครื่องให้สูงขึ้นมาด้วยนิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของงานประกอบสีสันนะครับสวยงามครับสมราคาตรงนี้ก็มีการเขาเรียกว่าเลเซอร์โลโก้ realme ไว้นะครับเวลามันโดนแสงก็จะวิบวิบวับวับวิบวับวับขึ้นมานะครับแล็ปท็อปที่ดีครับจะต้องวางไว้แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาได้ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณลองสังเกตด้านข้างอะครับด้วยน้ำหนักที่มันเบามากๆเนี่ยเวลาเปิดด้วยนิ้วเดียวครับเห็นไหมมันจะยกขึ้นไม่ได้เพราะว่าฝากับตัวเนี่ยน้ำหนักพอๆกันนะครับอาจจะต้องช่วยเขานิดนึงดังนั้นการใช้งานจริงก็อย่างนี้ครับแพ้ <laughs> อ่ะทีนี้ตัวสเปคนะครับของเขาตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาตัวท็อปนะก็เป็นรุ่น Intel Core ไอ ห้า นะครับ Gen สิบเอ็ด นะครับเป็นรุ่นประหยัดพลังงานนะครับ หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับการ์ดจอ on board ก็เป็น Iris เอ็กซ์ อี Graphics ซึ่งแรงมากเดี๋ยวมาเล่าอีกทีหนึ่งในการเล่นเกมแล้วก็ในการตัดต่อวิดีโอ แรมเนี่ยให้มาแปดกิก bus เป็น สี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่ง bus เนี่ยถือว่าสูงมากๆนะกับแล็ปท็อปราคาประมาณนี้แต่ว่าให้ความจุมาแค่แปดกิกเท่านั้นเองเนาะ Storage ให้มาห้าร้อยสิบสองกิกก็ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สองพันทับสามพัน แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็ให้มาเป็น ห้าสิบสี่ วัตต์ hour ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาคุยเรื่องแบตเตอรี่อีกทีนึงนะครับหน้าจอครับที่เขาให้มาเนี่ยหน้าจอเขาเป็นหน้าจอสัดส่วนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเขาเรียกว่าสัดส่วน สามต่อสอง นะครับ realme บอกว่าสัดส่วนแบบนี้เขาทำมาเพื่อให้คนที่ใช้งานเรื่องของ Word Excel เนี่ยนะครับมีพื้นที่ในเรื่องของการดูเอกสารได้กว้างมากขึ้นสังเกตดูว่าถ้าเกิดเป็นจอ สิบหกต่อเก้า เนี่ยจอมันจะยาวๆแน่นอนว่ามันใช้งานดีในเรื่องของการดูหนังแต่ว่าเวลาเราดูเอกสารนะครับหรือว่าทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจอมันยาวเกินแล้วจอมันเล็กแคบแบนความละเอียดของหน้าจอครับตัวนี้ความละเอียดสูงมากนะครับ สอง เค ครับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ แล้วก็มีค่า เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณสามารถเอาไปใช้ในการแต่งรูปภาพได้สบายมากๆนะครับความสว่างหน้าจออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นิตนะครับซึ่งเท่ากันเลยนะครับกับตัวความสว่างหน้าจอของ MacBook Air เอ็ม วัน ที่ผมใช้อยู่เรื่องของจอนี่คือจุดเด่นของเขามากและถ้าเกิดว่าคุณซื้อเวอร์ชัน Intel Core ไอ สาม หรือว่ารุ่นราคาถูกนะครับ สองหมื่น กว่าบาทคุณได้จอ สอง เค คุณได้จอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี คือแบบคุ้มมากนะครับอันนี้ผมลองไป calibrate แล้วนะครับจอสีตรงจริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบสำหรับผมนะผม happy แล้วก็รุ่นนี้เขาให้ Windows สิบ แท้มาด้วยนะครับมีประกันให้ สอง ปีเนาะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของปุ่มที่เอาไปใช้ในการเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของการสแกนนิ้วได้ด้วยนะครับดังนั้นแล็ปท็อปรุ่นนี้คุณสามารถที่จะเอาข้อมูลสำคัญสำคัญมาเก็บไว้ได้เจ๋งมากชอบนะครับทีนี้มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันนิดนึงแน่นอนว่าเราซื้อแล็ปท็อปมารุ่นนึงเนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็นสิ่งสำคัญพอร์ตตัวนี้ให้มาค่อนข้างครบนะมีพอร์ต Thunderbolt นะครับหรือว่าพอร์ต ยู เอส บี สี่ มาให้นะครับเอาไว้ใช้ในการส่งผ่านข้อมูลระดับ สี่สิบ จิกอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับมีพอร์ต Type C มาให้สองพอร์ตแต่ว่าพอร์ตหนึ่งเนี่ยเป็น Thunderbolt อีกพอร์ตหนึ่งเป็น C ธรรมดานะครับฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ซึ่งผมชอบนะก็มี Type A กับ Type C มาให้ซึ่งดีมากนะครับซึ่งดีมากแล็ปท็อปหลายๆรุ่นตัดทิ้งหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ยังมีมาให้อยู่เนาะแล้วก็ มีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เอาไว้ใช้ในการเสียบหูฟังหรือว่าเชื่อมต่อเครื่องเสียงที่บ้านเราก็ได้นะครับ Wi-Fi ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Wi-Fi หก แล้วด้วยนะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แล้วด้วยเป็นชิป Intel ตัวใหม่นะครับเอาไว้ใช้ในการรับสัญญาณ Wi-Fi ระดับ หนึ่งพัน เมกะไอตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับสบาย ทีนี้เรื่องของเสียงนะครับตะกี้เราพูดถึงแจ็ค สามจุดห้า มิลละ ตัวนี้มีระบบเสียงที่เป็น ดี ที เอส Sound มาให้นะครับ เป็นลำโพงคู่ของ Harman Kardon นะครับ เสียงดีมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ได้ฟังกันแต่ว่าเสียงดังนะครับ มิติดี เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวเขาแล้วนี่แบบ โอ้โห โหดมาก ด้านหลังเขาจะมีแบชบอกอยู่ว่าเป็น Intel Core ไอ ห้า การ์ดจอเป็น Iris เอ็กซ์ อี นะครับ มี Windows สิบ แท้มาให้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี realme ดี ที เอส เนาะ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของสเปคโดยคร่าวๆของเขา พอเราเปิดจาก sleeve ขึ้นมาแล้วก็แตะนิ้วปุ๊บมันก็จะปลดล็อกให้นะครับ สามารถใช้งานสแกนนิ้วได้ มาดูด้านบนก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการใช้งานกันเนาะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของไมค์แล้วก็กล้องหน้านะครับ ไมค์เนี่ยเขาเป็นไมค์คู่มาให้พร้อมกับระบบตัดเสียงแบบ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ความละเอียดของเว็บแคมเขาก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ไม่ได้ชัดมาก อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ตามมาตรฐานของแล็ปท็อปทั่วๆไป ตรงขอบของจอมันเนี่ยบางมากนะครับ บางแค่ไหนผมลองเทียบกับ MacBook ผมแล้วเนี่ย ตัวนี้บางกว่า MacBook เยอะมาก เขาบอกว่าสัดส่วนหน้าจอกับตัว body ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ บานพับค่อนข้างแข็งแรงนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้งานโดยที่แบบว่าทำงานนานๆ แล้วอยากจะปรับองศาให้มันมากกว่าปกติ แล็ปท็อปทั่วๆไปเนี่ยมันจะปรับได้ประมาณนี้ ปรับได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ นะครับ กางมาได้นิดหน่อย ไอ้ตัวเนี้ยปรับได้เกือบจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย แบนราบเลย ทีนี้เอามาใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มจากการใช้งานทั่วๆไปก่อนแล้วกัน notebook รุ่นนี้เขาทำมาสำหรับงาน Word Excel PowerPoint โดยเฉพาะ อันนี้ก็สบายหายห่วงนะครับทำงานได้ชิวๆชีๆแปะๆเนาะ จุดเด่นมันอยู่ที่ตรงหน้าจอครับ หน้าจอของเขาเนี่ยเวลาเราทำงาน Word Excel หรือว่าเวลาเราอ่านเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้จอที่เป็น สิบหกต่อเก้า หรือไม่ก็จอที่เป็น สิบหกต่อสิบ ใน MacBook หรืออะไรเงี้ยครับ คือมันจะออกแนวแบบยาวๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันแปลกคิดกลับกันเลยคือเขาทำแนวให้มันแบบเกือบจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะ ซึ่งเวลาเรามาใช้งานแบบนี้ครับ แล้วเราเทียบกับแล็ปท็อปที่เป็น สิบหกต่อเก้า แล้วเนี่ย จอแบบนี้มันจะอ่านข้อความได้เยอะกว่า แล้วด้วยความที่ว่าจอเขาเป็น สอง เค อะครับ บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะอ่าน paper ให้มันเต็มจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ไปปรับ resolution ให้มันกลายเป็น สอง เค ก็ได้ แล้วก็มีพื้นที่ในการดูเอกสารดูข้อความได้เยอะกว่ารุ่นอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย <laughs> แค่การเปลี่ยนสัดส่วนหน้าจอเอง ซึ่งอันนี้แหละผมว่า realme เขาตั้งใจทำมาให้สำหรับคนที่ใช้งาน Word Excel แล้วก็ PowerPoint นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้สบายหายห่วง สิ่งที่ต้องดูถัดมาก็คือเรื่องของคีย์บอร์ด คือผมต้องบอกก่อนว่าคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่เหมือนกับแล็ปท็อปรุ่นอื่นที่ผมเคยเล่นมาในช่วงหลังๆมานี้นะ ปกติแล้วเนี่ยแล็ปท็อปที่เน้นในการทำงานแบบนี้ครับตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะระยะการกดจะเตี้ยหน่อยนะครับจะจะให้เรากดแล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่าในฝั่งของคนเล่นคอมเนี่ยนะครับหรือว่าเล่น notebook ที่เป็นแนวแบบนี้เขาจะเรียกว่าไหล คือเวลาเราพิมพ์เนี่ยมันจะไหลไปเองอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับไอ้อย่างเงี้ยไหลได้ครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไหลแบบลื่นมากนะครับคือปุ่มมันเนี่ยออกแบบมาสำหรับการพิมพ์งานแล้วไม่อยากจะให้มันพลาด สังเกตดูได้เลยจากอะไรครับจากระยะยกที่มันจะสูงกว่า พวก MacBook นะครับจะสูงกว่า Ultrabook ในท้องตลาดหลาย ๆ รุ่นมาก ๆ นะครับแต่ว่าความมั่นคงหรือว่าความนุ่มในการพิมพ์เนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับคือเน้นแบบว่าพิมพ์แล้วไม่พลาดอ่ะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายเพราะว่าในแต่ละช่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับมันจะห่างกันค่อนข้างเยอะดังนั้นเวลาแบบเอ้ยเกิดคราบสกปรกนู่นนี่นั่นนะครับคุณเอาพวกสลามมาแปะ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 แล้วก็รูดออกอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าจะเป่าฝุ่นอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มก็ใช้งานดีไม่มีปัญหานะครับไฟของปุ่มเนี่ยนะครับมีให้ปรับทั้งหมด สาม ระดับนะครับมีไฟ backlight มาให้ด้วยแล้วก็ตัวปุ่ม shortcut ด้านบนเนี่ยนะครับใช้งานง่ายนะสมมติว่าเราอยากจะปรับความสว่างหน้าจอใช่ไหมครับเราก็กดจาก เอฟ ห้า แล้วก็ เอฟ หก ได้เลยแล้วจอมันเนี่ยสว่างมากนะครับแทบจะไม่ต้องใช้ไอความสว่างจอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับปกติใช้อยู่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เหลือๆแล้วอ่ะหรือไฟ backlight ก็เปิดจากตรงนี้ได้มีทั้งหมด สาม ระดับนะครับมีต่ำก็คือปิดเลยระดับกลางก็คือแหลมขึ้นมานิดนึงแล้วก็ระดับสูงเวลาเราพิมพ์งานกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยจะได้มองเห็นง่ายๆแล้วก็มีการปรับระดับเสียงลำโพงจากตรงนี้ได้นะครับลำโพงดังมากอ่ะหมดแล้วนี่สำหรับสายพิมพ์งานนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้คะแนน สิบ สิบ นะผมไม่ติดอะไร
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจำลองการสอนออนไลน์ หรือว่าเผื่อใครอยากจะเอาไปใช้ในเรื่องของการสตรีมมิ่งนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้ในการทำอะไรก็ตามแต่ประชุมผ่านซูมนู่นนี่นั่น blah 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 นะครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นตอนนี้ก็คือเรื่องของ ซี พี ยู นะครับตอนนี้ผมกำลังบันทึกหน้าจออยู่ไปพร้อมกับการใช้งานกล้องเว็บแคมของเขานะครับไปพร้อมกับการใช้ไมค์ของเขาไปพร้อมกันเลยนะครับ ซี พี ยู ตอนนี้เนี่ยนะครับใช้ไปแค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้งนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ frame rate ในวิดีโอที่มันกำลังอัดอยู่นี้ก็ยังขึ้นว่า หกสิบ frame rate อยู่ดังนั้นยังลื่นอยู่ อันนี้ผมเปิดหน้า Website ของ guzap อยู่นะครับกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมา ลื่นไหมอ่ะซูมเข้าซูมออก ผมไม่แน่ใจนะว่ามันยังเป็น หกสิบ frame rate อยู่หรือเปล่านะครับ คุณลองดูเองเลยนะว่ากล้องเว็บแคมมันชัดไหมสำหรับคุณ ไมค์มันโอเคไหมสำหรับคุณนะครับ ผมพยายามพูดอยู่ตลอดเวลานะ โอเคอ่ะ
ตามเลขสเปคที่เขาเคลมมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถใช้งานแบตเตอรี่ของตัวเขาเนี่ยได้ประมาณนะครับแปดชั่วโมงแต่ผมเอาไปใช้งานจริงมาเอาไปทำงานร้านกาแฟเอาไปใช้ในการพิมพ์งานตอบอีเมลลูกค้าอะไรเงี้ยส่วนตัวผมนะผมใช้ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมงครึ่งนะครับขึ้นอยู่กับว่าผมเปิดแสงสว่างหน้าจอมากน้อยแค่ไหนทีนี้เรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับแล็ปท็อปรุ่นนี้มันออกแบบมาแนวๆนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างแรกคือลำโพงที่มันให้มาค่อนข้างโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูลองฟังดูลำโพงมันดีมากนะโดยส่วนตัวผมนะ
ทนไม่ไหวแล้วอยากได้เธอคนนี้ อยากจับมือเธอมาเคียงข้างกาย ทนไม่ไหวแล้วออกอาการแบบนี้
Axe attack!
ก็เอาเป็นว่าเหลือเฟือสำหรับการดูหนังฟังเพลงทั่วๆไป ตัวนี้ตามเลขสเปคเลยเนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถเอาไปใช้ในการดู YouTube ได้เนี่ยนะครับประมาณนะ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับดูหนังหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกว่า video playback นะครับซึ่งผมเองก็ลองไปใช้งานดูตามที่เขาเคลมมานะครับสรุปคือของผมเนี่ยไม่ถึงนะครับของผมเนี่ยใช้งานเปิด YouTube นะครับค้างไว้นะครับแล้วก็ถ่าย time lapse ไว้อะไรเงี้ยอยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงนิดๆนะครับก็เปิดแสงสว่างหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เปิดลำโพงครึ่งหนึ่งปิดไฟคีย์บอร์ดนะครับอึดไหมนะครับถ้านับว่าเป็นแล็ปท็อป Windows สำหรับผมอยู่ในเกณฑ์ที่อึดแล้ว ทีนี้เรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับความยาววิดีโอที่เรามาใช้ในการทดสอบเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายหมวดหมู่มากนะครับแล้วก็ผมลอง render วิดีโอเทียบกับ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับเอาเริ่มจากการตัดต่อวิดีโอแบบระยะสั้นก่อนแล้วกันนะครับวิดีโอที่ผมมาทดสอบเนี่ยนะครับเป็นวิดีโอความยาว ห้า นาทีนะครับเป็นความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ render ออกมาเนี่ยเป็น bitrate ยี่สิบห้า เมกะบิต per sec ผมทดสอบ สาม แบบนะ ทดสอบทั้งแบบใช้แบตเตอรี่จากตัวเครื่องนะครับ ทดสอบทั้งใช้แบตเตอรี่ในตัวเครื่องแล้วก็เปิดโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็ใช้สายเสียบเข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้ performance ที่ดีที่สุดนะครับ อย่างแรกก่อนเลยใช้แบตเตอรี่จากตัวเครื่องนะครับ Render Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ความยาว ห้า นาทีเนาะ ใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการ render ไปทั้งหมด หก นาที ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วเวอร์ๆนะครับ รอบที่สองนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่ในตัวเครื่องเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ผมเปิดโหมดประหยัดพลังงานแทนนะครับ สิ่งที่ได้ครับ น่าตกใจมากครับ ใช้แบตเตอรี่ไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาผมเร็วขึ้นครับ ได้ไปที่ หก นาที ยี่สิบสอง วินาที ตอนแรกผมคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะทดสอบผิดกันนะ ผมก็เลยเอาปลั๊กมาเสียบไฟเข้าไปให้เขานะครับ แล้วผมก็ render ใหม่ ตอนที่เราดูกราฟอย่างเช่นพวก ซี พี ยู พวกอะไรเงี้ย เอ้ยมันวิ่งสูงขึ้นนะ แต่ว่าระยะเวลาในการ render เนี่ย เท่าเดิมครับ ประมาณ หก นาที ยี่สิบ วิอ่ะ คือห่างกันประมาณ สอง วิ ฟังแล้วงงไหม ผมงงเหมือนกัน ทดสอบเองงงเอง แล้วผมทำอย่างนี้อยู่ประมาณ สามสี่ รอบนะครับ ค่าไม่ diff จาก หก นาทีครึ่งเลย คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอสั้นๆนะ ลง TikTok ลงอะไรเงี้ย เอ้ยสบายหายห่วงนะครับ ไม่มีปัญหา ทีนี้ผมก็เลยรอไป render วิดีโอแบบยาวๆดูบ้าง ผลปรากฏว่าเหมือนกันเลยครับ วิดีโอที่ผมมาทดสอบนะครับ ความยาว สามสิบ นาที render ออกมาเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ยี่สิบห้า เมกะบิต per sec เนาะใช้เวลาในการ render ไปทั้งหมด สามสิบหก นาที แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดไปค่อนข้างเยอะนะ เพราะเวลามันนานขึ้น พอเราเสียบชาร์จเหมือนกันเลย เร็วขึ้นประมาณ สอง นาทีครับ ก็คือระยะเวลาในการ render ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณแบบ สามสิบสี่ สามสิบห้า นาทีประมาณนี้คือแบบคือต่างน้อยมากอะดังนั้นสิ่งที่เราได้กลับมาจากการทดสอบในครั้งนี้คืออะไรหนึ่งละไม่ว่าคุณจะเปิดโหมดประหยัดพลังงาน ไม่ว่าคุณจะ เปิดโหมด High Performance ในแบตเตอรี่ หรือว่าไม่ว่าคุณจะเสียบชาร์จนะครับ แล้วเวลาในการ render มันเท่ากันหมดเลยเว้ย ทีนี้ผมก็เลยเอาไปทดสอบเทียบกับ MacBook Air เอ็ม วัน MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยเอาคลิปสั้นๆ ห้า นาทีไป render เนี่ยนะครับจะใช้เวลาไปทั้งสิ้น หก นาที สิบเจ็ด วิ ซึ่งแตกต่างจาก realme Book อยู่แค่ประมาณแบบ สาม วิ สี่ วิอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ดังนั้นเวลาในการตัดต่อคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยเท่าๆกันเลย ทีนี้เอาไป render คลิปความยาว สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ผมอยากจะบอกว่า MacBook Air เอ็ม วัน แพ้นะครับ <laughs> MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยนะครับใช้เวลาในการ render คลิปวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมใน Premiere Pro เนี่ยใช้เวลาไปทั้งสิ้น สามสิบเก้า นาทีนะครับ อย่างที่เห็นไปนะครับว่าเวลา render วิดีโอความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยตัว realme Book เนี่ยจะเร็วกว่านะครับเร็วกว่าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาแรงกว่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัว MacBook Air เอ็ม วัน หรือว่า Ultrabook หลาย ๆ รุ่นในท้องตลาดเนี่ยครับมันไม่ได้มีพัดลม built-in มาให้ เวลาทำงานหนัก ๆ พอมันร้อนมันร้อนปุ๊บ มันก็จะ drop performance ลงเป็นปกติ ไอ้ตัวเนี้ยมันให้พัดลมคู่มาให้ พอมีพัดลมคู่มาให้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับทำงานร้อนร้อนปุ๊บพัดลมดูดอากาศระบายออกดูดอากาศระบายออกในช่วงระยะปลายเนี่ยมันไม่ได้แผ่วเหมือนกับ Ultrabook ยี่ห้ออื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของพัดลมของเขาหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานทั่วๆไปอย่างเช่นแบบทำงาน Word Excel PowerPoint อะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องใช้พัดลมเยอะอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการทำงานอย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอในบางวันเนี่ยนะครับมันก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าได้นะครับความร้อนที่ผมวัดจากเครื่องวัดอุณหภูมิอะไรเงี้ยอุณหภูมิของ realme Book ตอน render หรือว่าตอนใช้งาน Full Load เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าองศานะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อยู่ประมาณนี้เนาะซึ่งมันจะร้อนแค่เฉพาะตรงกลางตรงนี้เลยเวลาผมวัดเนี่ยไอ้ตรงก้อนๆตรงนี้มันจะร้อนสาเหตุที่มันร้อนเพราะว่าพัดลมเนี่ยอยู่ด้านซ้ายกับอยู่ด้านขวานะครับถ้าเกิดเอาตัวปืนวัดอุณหภูมิไปจ่อตรงพัดลมนะครับตรงแถบแถบซ้ายหรือแถบแถบขวาเงี้ยอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆ ในขณะเดียวกันครับผมเอาไปวัดพวก MacBook Air เอ็ม วัน ในการทำงานหรือว่าในการใช้งาน Full Load อะไรเงี้ยอุณหภูมิจะสูงกว่านี้เยอะมากนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ เลยถามว่าความร้อนมันมีผลยังไงนะครับมันมีผลในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับมีผลในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็สำคัญเลยคือหลายๆคนน่าจะชื่นชอบการใช้งานแล็ปท็อปในการแบบวางไว้กับหน้าตักหรือว่าแบบเฮ้ยถือไปทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้ามันร้อนมากๆเข้าเนี่ยนะครับเวลาเราใช้งานโดยการวางบนหน้าตักมันก็จะรำคาญแล้วก็รู้สึกแบบไม่มีความสุขในการทำงานมากๆนะครับอันนี้ก็จะก็จะช่วยตรงนั้นไปได้เยอะเลยสุดท้ายก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเล่นเกมถ้าเกิดว่าคุณต้องการแล็ปท็อปหรือต้องการ notebook ไว้ใช้ในการเล่นเกมครับในท้องตลาดเรทราคานี้มีอีกเพียบให้คุณได้เลือกใช้นะครับแต่ว่าถ้าอยากเล่นเกมเบาๆอย่าง Among Us อย่าง Dota ทู หรือว่าเกมที่มันแบบเก่ามากๆอย่างเช่นพวก Red Alert หรืออะไรพวกนี้อันนี้เล่นได้สบายนะครับสัดส่วนหน้าจอเขาจะแปลกๆนิดนึงนะเวลาเราเล่น Dota ทู เนี่ยมันอาจจะเกิดขอบดำบ้างนะครับหรือว่าเราเล่นเกม Among Us หรือว่าเกมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเกิดขอบดำบนกับล่างบ้างเพราะว่าตัวจอมันเป็นสัดส่วน สามต่อสอง มันไม่ใช่ สิบหกต่อเก้า เล่นได้ไหมเล่นได้ครับอย่าง Dota ทู เงี้ยเล่นได้แต่ว่าจะต้องปรับต่ำ frame rate ก็จะวิ่งกระฉูดเลยครับทีนี้ถ้าเป็นเกมที่มันสูงกว่านี้อย่างเช่นพวก ซี เอส โก พับ จี Overwatch หรือว่า Call of Duty หรืออะไรพวกนี้ครับตัดทิ้งได้เลยครับแล็ปท็อปรุ่นนี้เล่นไม่ได้ คือเล่นได้แหละถ้าเกิดอยากจะพูดว่าเล่นได้ก็เล่นได้แต่มันกระตุกนะครับดังนั้นไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเล่นเกมระดับสูงเนาะเอาไว้ละเล่นเกมคลายเครียดก็พอ หมดละจริงๆแล้วมันมีฟีเจอร์เสริมขึ้นมาอีกนะนอกจากการใช้งานทั่วๆไปแล้วเนี่ยฟีเจอร์เสริมของเขาก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ พี ซี Connect นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้สมาร์ทโฟน Android อยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณก็สามารถจะลิงก์เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน พี ซี Connect ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาร์ทโฟน realme นะครับมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งในสมาร์ทโฟน Android ที่เราเรียกว่า Link to Windows อ่ะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเป็น Android สิบเอ็ดเนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับคุณก็สามารถเอาภาพจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่บนจอแล็ปท็อปได้เราต้องการที่จะดึงภาพหรือว่าต้องการที่จะรับสายเวลาคนโทรเข้ามาอะไรเงี้ยคุณก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ Link to Windows หรือว่า พี ซี Connect อะไรพวกเนี้ยใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีปัญหาเลยกับฟีเจอร์ของเขาที่เขาให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเกี่ยวกับเรื่องของ Fast Charge นะครับ realme เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มี Fast Charge เจ๋งๆมาให้อยู่แล้วถ้าเกิดเป็นสมาร์ทโฟนก็คือตัว หกสิบห้า วัตต์ Super Dart ของเขาใช่ไหมครับในกล่องที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะให้อะแดปเตอร์มาอันหนึ่งครับคล้ายๆกับ Super Dart ของ realme เลยแล้วก็สามารถใช้ร่วมกันได้ด้วยนะครับฟีเจอร์ Fast Charge ของแล็ปท็อปรุ่นนี้นะครับคุณสามารถชาร์จจาก ศูนย์ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาแค่ประมาณแบบสามสิบ นาทีเท่านั้นเองถ้าเกิดว่ารีบจะไปทำงานนู่นนี่นั่นนะครับเอาตัวอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยมาเสียบชาร์จได้เลยแล้วก็เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับหรือว่าคุณไปทำงานด้านนอกนะครับสมมติว่าคุณใช้ realme อยู่แล้วแล้วมีตัว Super Dart อยู่นะครับคุณก็เสียบชาร์จมันก็จะขึ้นฟีเจอร์ Fast Charge เหมือนกันเลยนะครับคือเขาบอกว่าสามารถใช้ที่ชาร์จของ realme มาชาร์จแล็ปท็อปรุ่นนี้แล้วยังใช้ฟีเจอร์ Fast Charge ได้อยู่หรือว่าใช้ที่ชาร์จที่เป็น Third Party อย่างเช่นพวก แซด เอ็ม ไอ อะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพอร์ต Thunderbolt นะครับเป็นพอร์ต Type C ด้วยอีกข้างหนึ่งก็ใช้งานฟีเจอร์ Power Delivery ได้นะครับคือไม่ไม่เรื่องมากเรื่องของที่ชาร์จพูดง่ายๆครับเอาอะไรมาเสียบน้องเขาขึ้นหมดขอแค่ว่ามีเทคโนโลยี พี ดี เท่านั้นก็พอสรุปการใช้งานนะครับเอาสิ่งที่ผมชอบก่อนแล้วกันนะครับสิ่งที่ผมชอบคือจอผมว่าจอมันเมื่อเทียบกับราคาโดยเฉพาะรุ่น Core ไอ สามเงี้ย สองหมื่น กว่าบาทคุณได้จอ สอง เค คุณได้จอสัดส่วน สามต่อสอง คุณได้จอที่เป็นจอแบบจอกระจกอ่ะไม่ใช่จอด้านนะครับจอกระจกแบบนี้เวลามันแต่งสีหรือว่าเวลาทำงานที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกอ่ะมันทำงานได้ง่ายแล้วสีมันตรงถึงการกางพับหน้าจออะไรเงี้ยไม่มันอิสระคือผมว่า realme ทำการบ้านมาดีนะอย่างที่สองคือความบางแล้วก็น้ำหนักแล้วก็ความเบานะครับ notebook เรทราคานี้น้อยรุ่นมากนะครับที่จะได้ความบางแล้วก็ความเบาแบบนี้ในวัสดุที่เป็นแบบ เกรดเดียวกับพวก MacBook อะถัดมาก็น่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ Fast Charge นะครับผมว่าเรทราคานี้เนี่ยแล็ปท็อปทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยให้ฟีเจอร์ Fast Charge มาเหมือนกับสมาร์ทโฟนนะครับอย่างตัวนี้มันเร็วมากทีนี้มันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดทีเดียวนะครับมันก็มีจุดพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยคือพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยนะครับโอเคมีพอร์ต Thunderbolt มาให้นะครับมีพอร์ต Type C มาให้มีพอร์ต Type A มาให้ถ้าเทียบกับ MacBook แล้วเนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อคือดีกว่าเยอะแต่ขาดอยู่พอร์ตหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอยากได้คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่เข้าใจได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเพราะว่าตัวมันบาง มันใส่พอร์ตนี้มาไม่ได้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยตัวหนากว่าตัวเขาอีกนะ อย่างที่สองที่ผมไม่ชอบก็คือตัวเคสกับฟิล์มมันเนี่ยมันหายากแน่นอนครับ ด้วยความที่ว่าปกติเวลาเราซื้อแล็ปท็อปจากท้องตลาดมาใช่ไหมอย่างในห้างหรืออะไรเงี้ยจอก็จะเป็นสัดส่วนเหมือนเหมือนกัน สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบ ตัวเนี้ยโผล่มาแบบ สามต่อสอง คือแบบสัดส่วนจอไม่เหมือนคนอื่นเลย ประมาณนี้สำหรับ realme Book นะครับหลังจากที่เอาไปใช้งานมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งการรับประกันนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงหลายๆคนเป็นกังวลว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเป็นสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเนี่ยโอ้มันรับประกันแค่ปีเดียวเองนะครับแต่ว่าแล็ปท็อปในท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตลาดแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นเนี่ยขั้นต่ำคือ สอง ปี แล้ว realme Book เนี่ยจะรับประกันแบบไหนนะครับจะรับประกันแบบสมาร์ทโฟนหรือจะรับประกันแบบแล็ปท็อปนะครับเพราะว่าในฝั่งของแบรนด์ Apple เองก็รับประกันเหมือนกันเลยกับสมาร์ทโฟนคือรับประกัน MacBook แค่ หนึ่ง ปี แต่ realme Book เนี่ยผมถามให้แล้วนะครับเขาบอกว่าเขารับประกันเหมือนกับแล็ปท็อปในท้องตลาดเลยคือรับประกัน สอง ปีดังนั้นใช้งานไปเลยครับสบายหายห่วงแล้วก็ศูนย์บริการของ realme ก็มีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาใช้ศูนย์เดียวกันเลยกับพวกสมาร์ทโฟนเนาะโอเคเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับขอบคุณ realme ด้วยนะที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่เปิดวางขายจริงในไทยนานมากนะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บๆ